สบายดี สบายดีเนาะ ພົບກັນອີກແລ້ວເດີ້ຈ້າ ກັບຊ່ອງນ້ອງຂວັນສາວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ຈ້າ. ທຸກຄົນ ມີແນວມາໃຫ້ຕື່ນເຕັ້ນ ທຸກຄົນ ມີແນວມາໃຫ້ຕື່ນເຕັ້ນ. ມີອີ່ຫຍັງທີ່ແບບວ່າແປກໆ ແລ້ວກໍຕື່ນຕາຕື່ນໃຈເນາະທຸກຄົນ. ຄືຊິມີນ້ຳທະລຸລົງ ມັນຊິມີນ້ຳທະລຸຂຶ້ນມາຈາກໃຕ້ດິນເນາະທຸກຄົນ. ມັນຊິມີນ້ຳທະລຸຂຶ້ນມາຈາກໃຕ້ດິນ. ດຽວຊິໃຫ້ທຸກຄົນໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມກັນເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງຂວັນໄດ້ມາເຫັນແລ້ວຄືແບບ ອູ້ ຢາກໃຫ້ແບບພໍ່ໆແມ່ໆເຫັນ ຫຼືວ່າຢາກໃຫ້ແບບ FC ເຫັນເນາະ. ນ້ອງຂວັນໄດ້ມາແລ້ວ ກໍຄືແບບວ່າຕື່ນເຕັ້ນແຮງ. ດຽວນ້ອງຂວັນຊິພາໄປເບິ່ງກັນເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ວ້າວ ວ້າວ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ? ประเทศไทย นี่คือประเทศไทยทุกคน นี่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ว้าว นี่ เด็กๆเข้าไปเล่นชอบกันใหญ่เลย เห็นไหม โอ้โห ตัวเล็กเปียกหมดแล้ว ตัวเล็กเปียกหมดแล้ว
ถ่ายมุมนี้ก็ได้ ได้คลิปหนึ่งแล้วนี่ ถ่ายเด็กน้อยเลย
ตัวเล็กเปียกหมดเลย
ย่างอ้อมไปอ้อมมา
โอ้โห ดู
ถ่ายมุมคนหลาย ย่างอ้อมไปอ้อมมา
ดู ดู โอ้ นู่น ดู ดู ไม่กลัวเลย ไม่กลัวน้ำเลยทุกคน ดู นี่ โอ้โห โอ้ ว้าว ว้าว นู่น ดูข้างบน โอ้โห สุดยอด นี่คือประเทศไทยนะคะทุกคน น้องขวัญเพิ่งจะเคยเจอแบบนี้นะ มีน้ำผุดขึ้นมาจากรูนะคะทุกคน ดู โอ้ นู่น ดู คนไทยนี่ก็แบบทำถึงมาก น้องขวัญไม่อยากเชื่อเลยตอนนี้ก็คือเห็นตัวจริงแล้วมาเจอกับตาแล้วคือแบบน้องขวัญเชื่อเลย 100% 1000% เลย คนเข้ามาเที่ยวเนาะต่างชาติหรือว่าคนไทย ทุกๆคนอ่ะที่เข้ามาเที่ยวตรงนี้กันคือแบบว่าสนุกสนานนะคะทุกคน ดู นู่น ดู ดู โอ้โห ดู น้ำอ่ะพุดขึ้นมาจาก ข้างล่างอ่ะ คนไทยเขาทำได้ โอ้โห ใครบอกว่าประเทศไทยไม่พัฒนาหรือว่าไม่เจริญนี่นะน้องขวัญเถียง เลยน้องขวัญ เถียงขาดใจเลยทุกคนดูดูขึ้นมาอีกแล้วดู โอ้โห นู่นนู่น สวยมากสวยจริงๆทำถึงมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนี่ทุกคน มองลงไปนะมองลงไปก็จะเห็น บันไดเลื่อนนะคะ นู่น เห็นถึงชั้นไหนนู่น ถึงชั้นล่างเลยอ่ะ คือแบบสุดยอดจริงๆสุดยอดมากๆดู ทุกคนโอ้โห มาถ่ายรูปถ่ายสวย โอ้ ว้าวว้าวนู่น โอ้ สุดยอดมาก โอ้น้องขวัญได้เดิน ตรงนี้ โอ้ เห็นได้เรื่องข้างล่างเลยทุกคน เดินรองเท้าน้องขวัญมันดีด โอ้โหสุดยอดมาก ทำถึงมากทุกคน ทำถึงจริงๆ โอ้ สุดยอดสุดยอด ดู โอ้ อ้าวอ้าวไปไหนแล้ว อ้าว เอา เด็ก โอ้โห โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด หนูเชื่อ 1000% เลย คือแบบว่าคนไทยทำถึงมาก ทำแบบว่าประเทศอื่นๆ คือแบบเอาชนะไม่ได้ คือประเทศไทยยืนหนึ่งเลยทุกคน ความเจริญ ความพัฒนานี่คือยืนหนึ่งเลยนะทุกคน นี่คือน้องขวัญได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้ว คือแบบว่า โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วก็แบบว่ามีความสุขนะคะทุกคน ดู เดี๋ยวจะให้ดู ดู ตัวเล็กๆ ก็เข้าไปข้างในนะ โอ้โห โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดมาก นู่น เด็กผู้ใหญ่เข้าได้หมดทุกคน นี่ข้างล่างเขาก็จะได้ อื้อหือ สุดยอดจริงๆ นี่ภาพบรรยากาศ สุดยอดมาก โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ น้องขวัญจะขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านี้นะคะ รอติดตามรับชมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ น้องขวัญขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องขวัญด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เลื่อน สนับสนุนน้องขวัญด้วยการไม่เลื่อนผ่านโฆษณานะคะทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ